สวัสดีค่ะ Play2learn Channel วันนี้เป็นกิจกรรมต่อจากกิจกรรมบัวตูมบัวบาน EP ที่ 19 นะคะ โดยการเพิ่มการเรียนรู้เข้าไปในกิจกรรมสำหรับวิธีการทำดอกบัว สามารถไปดูใน EP ที่ 19 ได้ค่ะ Channel ของเรามีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กมากมาย ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมบัวตูมบัวบานตอนที่แล้วสนุกไหมคะ
สนุกครับ
ครับสำหรับวันนี้ต้องสังเกตให้ดีๆนะคะว่าดอกบัวมีอะไรซ่อนอยู่หยิบดอกบัวมาคนละหนึ่งดอก คนละหนึ่งดอกก่อนนะคะ คนละหนึ่งดอกก่อนนะ อย่าเพิ่งลอยน้ำนะคะเดี๋ยวไว้หยิบมาหนึ่งดอกค่ะเดี๋ยวเอาดอกเล็กนะคะปล่อยเลยค่ะ
ถึง
อะไร
ทอนี่อะไรอ่ะ
ห้าของเราห้า
ของเดวาเป็นหมายเลข5ของพี่บดินทร์เป็นคำว่า
ทอ อาทา อาบออีพี
สะกดให้ดี ดูดีๆ พยัญชนะอะไรฤาษีครับ
ฤาษีเขียนไม่เหมือนของจริงเลย
พยัญชนะอะไรคะของเดวา
ก็อีกาจ้า
ฮะ
ก็เอกไก่บ้า
ขอไข่ในเล้าใช่ไหม
ก็ไก่ยาว
อะไรเนี่ย
เอาละพี่บดินทร์
ผีสิง
ไม่ใช่ผีสิงอีกทีผีอะไรสระอะไรครับ
ผี เอ
เออืออ
เอือ
ไม่โท
เอือเสือ
ไม่โท
เสือเสื้อ
เชื่อ
ผีเสื้อ
โอเคเอาต่อไปครับ
ต่อไปลูกเล็ก
ต่อไปของเราเลือกไก่
ดูของตัวเองนะดูของตัวเองนะ
โอ้ยนี่
เฮ้ยของเรา
โอ้
ก็ไก่
กอไก่ของที่ว่ากอไก่ของพี่บดินทร์ไม้เขี่ยให้อ่านให้ได้ให้มันอยู่แนวตรงๆ
กออา
กออา
กะเยอะ
ก็ไก่ไก่ไก่
กออากา กางอ
กางอ
กลาง
กลางอะไร
กลางกอเอเก
เฮ้ย
งอเกน
กลางอะไร
กางเกง
กางเกงถูกต้อง
กางเกงใน
กางเกงในโอเคโอเค
ลูกสุดท้ายกับ
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ของเราเป็นตัวอะไรนะ
ไก่ไก่
โอ้ของนี้ง่ายของเดวาเป็นอะไรคะ
เฮ้ย ของเราเลขสอง
ของเดวาเลข2ของเดวาเป็นเลข2ใช่ไหมคะ
ได้
ขอให้คำว่าไก่
โอเค
ของเราเลขส
หมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว หมดเวลาของกิจกรรมพอดี
พบกัน EP หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ